ถ้าคุณดูวิดีโอนี้จบคุณอาจจะอยากจัดฟันใสพรุ่งนี้เลยก็ได้ค่ะ ตอบทุกข้อสงสัยความกังวลใจต้องจบครบเครื่องเรื่องจัดฟัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teeth Talk Talk about Teeth กับหมอเจค่ะ รายการที่จะคลายทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดฟัน ให้ทุกคนหมดความกังวลใจ และพร้อมที่จะสร้างรอยยิ้มใหม่ไปด้วยกันนะคะ การจัดฟันใสแบบ Invisalign นะคะ เป็นการจัดฟันแบบไม่มีลวดเหล็ก เป็นต้นฉบับของการจัดฟันใสทั่วโลก ใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ สามารถแก้ไขปัญหาฟันได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ และอุปกรณ์จัดฟันสามารถถอดเข้าออกได้ด้วยค่ะ เป็นการจัดฟันที่มีความสะดวกและเหมาะกับช่วงโควิดนี้มากๆค่ะ 1. การจัดฟันใสแบบ Invisalign จะเป็นการจัดฟันที่สามารถทราบผลลัพธ์ได้ตั้งแต่วันแรก เหมือนเป็นการจำลองนะคะว่าฟันในอนาคตของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงค่ะ และทันตแพทย์จะช่วยพาให้คนไข้ไปถึงตรงนั้นให้ได้ค่ะ 2. นะคะ การจัดฟันแบบ Invisalign นะคะ จะเป็นการจัดฟันที่สามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำค่ะ และคนไข้นะคะสามารถออกแบบผลลัพธ์ร่วมไปกับทันตแพทย์ได้เลยค่ะ แถมไม่ต้องมาพบทันตแพทย์เพื่อปรับเครื่องมือนะคะ เหมือนการจัดฟันแบบทั่วๆไปค่ะ 3. การจัดฟันใสแบบ Invisalign มีเทคโนโลยีที่ช่วยให้อุปกรณ์จัดฟันมีความยืดหยุ่นสูงทำให้คนไข้ใส่แล้วไม่เจ็บค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะ สามารถเคลื่อนฟันครั้งละหลาย ๆ ซี่ช่วยให้ฟันสามารถเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ส่งผลให้ระยะเวลาในการจัดฟันรวดเร็วมากขึ้นด้วยค่ะ 4. นะคะ การจัดฟันใสจะทำให้คนดูไม่ออกเลยค่ะ ว่าตอนนี้เรากำลังจัดฟันอยู่ เพราะเครื่องมือที่ใช้นะคะ จะมีความโปร่งแสงทำให้มองไม่เห็นขณะใส่นั่นเองค่ะ ข้อ 5 นะคะ คนไข้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะมีแผลในช่องปาก เพราะเครื่องมือสำหรับจัดฟันใส มีความยืดหยุ่นและแนบชิดกับรูปฟันได้เป็นอย่างดีค่ะทำให้การเกิดแผลในช่องปากที่เกิดจากการจัดฟันใสไม่มีเลยค่ะ ข้อ 6 คนไข้ไม่จำเป็นที่จะต้องลดอาหารที่เคยชอบทานเลยค่ะ เพราะว่าการจัดฟันใสไม่กระทบต่อการรับประทานอาหารของคนไข้ คนไข้สามารถถอดเครื่องมือจัดฟันออกก่อนรับประทานอาหาร และสามารถถอดทำความสะอาดดูแลรักษาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมดารานักแสดงที่เคยฟันซ้อนเกย์อยู่ดีๆ ฟันเขาก็สวยขึ้นมา นั่นเป็นเพราะเขาเลือกการจัดฟันใสมาช่วยปรับเปลี่ยนรอยยิ้มนั่นเองค่ะ เพราะการจัดฟันใสจะมองไม่ออกเลยค่ะว่าเรากำลังจัดฟันอยู่ จึงเหมาะกับคนไข้ที่ต้องการปรับเปลี่ยนรอยยิ้มแต่ไม่ต้องการเห็นอุปกรณ์จัดฟันค่ะ รวมถึงคนไข้ที่ไม่สะดวกมาพบทันตแพทย์บ่อยๆด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจัดฟันใสแบบ Invisalign เป็นการจัดฟันที่สะดวกและรวดเร็ว ไม่ทำให้คนไข้เบื่อหน่ายในการจัดฟันค่ะ การจัดฟันใสแบบ Invisalign จะช่วยให้คนไข้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ รับรองว่าคนไข้จะได้รอยยิ้มใหม่ที่สร้างความมั่นใจให้กับคุณแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดฟัน สามารถทิ้งคำถามเอาไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าทักมาทิ้งคำถามที่ Facebook ได้เลยค่ะ หมอจะตอบทุกข้อสงสัยของทุกคนเลยค่ะ ในครั้งหน้าหมอจะมีความรู้อะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอเจก็จะต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ